ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องราวของพระมโหสถเป็นนันว่าตอนที่แล้วมาจบลงตอนที่เทวดาภุรักษาสเวกชัดของพระราชาเห็นว่าพระราชาหลงผิด เนื่องด้วยอาศัยเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนคิดช่อฉชนพุจริตหวังจะทำลายบัณฑิตคนดีคือมโหสถแ,แล้วแกล้งรักของเรื่องสี่อย่างเข้าไปอมราชาไปที่หลังก็ตั้งใจยันต้องการนามอมาเป็นพญาแต่ก็ล้มูป รู้สึกว่าจะสมน้ำหน้าที่ละมอนเทวีปัญญาก็มโหสถอมโหสถนี้เป็นคนมีปัญญาเอาเจ้าเท่าสรารพฤฤฤัดพิษที่มันไม่ได้คิดเห็นอ,อกเห็นใจชาวบ้านชาวเมืองเอาแต่ความรู้สึกตัวว่าตัวดีอยู่เสมอเอาไปจมหลงขี้เส้นหนึ่งคืน แล้วเอาเกาขึ้นมาโกนหัวเอาอิดถูเอาเข้าเปียกทาตัวเอานุ่นทาใส่หละเสือ้อลำแผนไปถวายพระราชาลูกหลานที่รักคนเราเลวอย่างนี้ยังมีอยู่ในโลกคนที่ไม่มีความนุสิกสำนักตัวเลวแสนเลวแต่ก็เข้าใจว่าคนดียังมีอยู่ ิจริยาอย่างนี้ขามรนดาลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าสนใจแต่ถ้าว่าหลวงปู่ก็อยากจะแนะนำลูกหลานว่าจำไว้คำว่าจำเนี่ยจำเพื่อละว่าการอิจฉาและเสียสิ่งกันละกันรู้สึกตัวว่าดีนี่ยมันเป็นจริยาของคนเลวเพราะว่าคนใดก็ตามรู้สึกตัวดีเสมอพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนเลว ข้อนี้ก็อยากจะนำพระราชดำรสของพระบาทสมเด็จพระเยหัวรัชกาลที่าที่ทรงพระนามว่าปูมิพนลนรยเดชวันหนึ่งหลวงปู่เข้าไปเฝ้าพระองค์ในพระที่นั่งดูสิะกิตติด,ดารโหฐถานพระองค์ทรงจัดมาในตอนหนึ่ง ว่าเมื่อสมัยเด็กๆสมเด็จพระศรีนครินทรงชมพระองค์หมายความว่ากถก้าขณะที่ทำดีนะท่านทรงชมชมว่าเธอนี่ทำดีแล้วนะแต่พร้อมกันนั่นก็ทรงชี้ประหัตว่าท่านดีแล้วอย่าทน,นงตัวนะอย่าลืมตัวนะ ถ้าลืมตัวเมื่อไรเธอจะชั่วเหมันนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัสว่าแกผมก็ไม่เคยลืมตัวคําว่าข้อนี้นะคาบรรดาท่านหลายพลรับฟังที่เกลียดพระบาทสมเด็จเจ้าย่หัวเน้่ยอยู่แ้วก็ขอภาภัยด้วยคำว่าไม่ลืมตัวในวันนั้นก็สั่งสนทานนากันในเรื่องของธรรมะจุดหนึ่ง พระองค์ทรงตัดว่าพระองค์ไม่รู้แต่ว่าหลวงปู่บอกว่าพระองค์รู้ดีแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการสั่งสนทนากันในวันนั้นพระองค์ทรงมีความเข้าใจอย่างยิ่งความเข้าใจอย่างยิ่งนี่บางทีหลวงปู่มีความรู้สึกว่าพระองค์เข้าใจดีกว่าหลวงปู่สิ ในเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนั้นหลวงปู่ก็ต้องตอบว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจดีแต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าท่านไม่เข้าใจรู้ว่ากันมาว่ากันไปในที่สุดก็ต้องลงคาว่าเข้าใจพระองค์จะในทรงตัดว่าผมเองไม่เคยประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าผมดีท่านนี้เพรอะไร รู้ว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์เคยเตือนไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆว่าอย่าลืมตัวนะอย่าทำงงตัวนะวันนี้นะ่ะทำดีฉันชมว่าดีแต่วันหลังอย่าไปทำความชัว่วกันทำความชั่วฉันลงโทษนี่ท่านปกครองลูกของท่านดีมากไม่ความสร้างมาแนะนำสั่งสอนไม่ให้ลืมตัว แล้วตรงกับพระติทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าอาตารณาโจทยาตานังจงพยายามกล่าวโทษโจยความผิดของตัวเองเขาไว้ลกหลานที่รักถ้าได้ยามองดูตัวถ้าเราต้องการเป็นคนดีแล้วก็อย่าไปชมต้องดีหาตรงชั่วว่าอะไรบ้างที่บิดามันดาสอนมาคนดี ครูบาอาจารย์สอนน้ก็ดีแล้วตำรับตำราที่ดีเขาสอนไว้เรายังบกพร่องตรงไหนที่ไหนดีก็ให้ดีไปดีแล้วส่งความดีไว้เหมือนกับเกลือส่งความเค็มเกลือจะอยู่ก็ส้มส้มเปรี้ยวเกลือก็เค็มเกลือไปอยู่ก็น้ำตาลน้ำตาลหวานเกลือก็เค็ม ข้อนี้มีประมาชั้นใดสิ่งใดที่ดีทรงความดีขวไวแต่ว่าจุดไหนยังไม่ดีทําลายมันไปเสียไอความไม่ดีเอาความดีเกิดขึ้นมาให้ได้คือนาฬิบายธรรมะปล่อยลูกหลานลาคาญนี่เขาโยกขาเยีดมาตั้งสิบนาทีแล้วต่อไปก็มาเล่าเรื่องราวของท่านมโมโหสดบัณฑิต ตามภาษิตโบราณนี่กล่าวว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเพราะอย่างนั้นนะลูกหลานที่รักจะไม่ดีนะจ๊ะแต่ย่าพยศเลยว่าคนดีก็ถูกคนแกล้งเหมือนกันถ้าว่าเอิญมีใครเขาแกล้งขึ้นมาก็ขอลูกหลานทั้งหลายนึกถึงโมโหสถว่าโมโหสถนี่เป็นคนดีจริงจริง นางอมรซึ่งเป็นพัญญาก็ตามก็จัดวาเป็นคนดีเป็นพิเศษแต่ถึงขนาดก็ดียังมีคนใจเปรตไอเปรตที่มันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเน้อเลวกว่าสุรกายมันมีกําลังใจคือความทรงตัวมันคือคล้ายกับสัตว์นรกตัวเป็นคนใจเป็นเปรตที่เขาเรียกว่ามนุษย์สเปโต มีความต้องการอย่างเดียวคือให้ฉันได้เรื่องการจะให้ใครนั้ไม่มีมาตอนนี้ท่านเขียนในห,หัวเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจว่าคนดีตกน้าไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เมื่อพระเจ้าวิเทหยรราชบรมกรษัตริย์สมบาท้าวเถอถูกเทวดาู่ ว่าถ้าไม่ไปตามคนที่มีความรู้คืคอมโหสถปณิช์มาแก้ปัญหาแล้วก็เราจะฟาดจบ,บานท่านดกระบองใหญ่อันนี้แลวกค้อนใหญ่ค้อนเหล็กใหญ่ลุกเป็นไฟโชนต้องตีหัวแตกแหลกลานตายกันแน่ในคราวนี้ตอนนี้พระเจ้าวิทยาร่าก็ใจเต้นตึกตึก,ตก กลัวไม่เต้นอย่างเดียวลงหลานที่รักหน้าก็จะรัวซะด้วยทีหน้ามืดตาลายเป็น้นว่าที่เวลาเมื่อพระราชาถูกคุกคามเขาดังนั้นก็เกิดมีความรู้สึกกลัวมรณะภยัยไอ้คำว่ามรณะภัยนะีหมายภัยคือความตายมรณะเรว่าตายกลัวที่เทวดาสู้อะไรกันได้เนะี่ยกันเล่นเอาค้อนแล้วก็มีไฟซะด้วย แกเองก็ไม่ร้อนไอ้คอนก็เป็นคอนเหล็กแรงแมลงก็มามาน้ำหนักว่าแถมมันไฟลุกฟาดหัวแปบ,บเดียวตายเลยเล่นแบบนี้แล้วการที่เทวดาแกมาตีหัวแตกตายใครจะไปจับเทวดาเข้าคุกเข้าตา,ารางมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเปน่อกลัวความตายยิ่งวันรุ่งขึ้นกินเรยกอมาตั้งสีมา อรรมสีอะไรนะไม่ใช่บรหิตไอบรโรหิตบรืสิทธิ์ใจคิดเรื่องคี่กลาวที่เราหิตนยไม่ไอสี่คนเป็นหิตโรคหิตบรโรหิตโรคหิตนั้นไม่เกี่ยวเรียกธรรมดธรรมดนี่อัไรแกข้าราชการผู้รับใช้เรียกมาสี่คนเรียกก็สรงรับสั่งว่านี่เจ้าทั้งสี่ จงขึ้นรถไปคนละคาันแล้วจะไปเที่ยวหามโหสดบทชายของเราเท่าสี่เท่าสี่ได้ของตัวเมืองไปกันคนละทิศเ่ยนะในคนหาลูกชายของเราพบเมื่อพบแล้วรีบเชิญกลับมาโดยเร็วให้นั่งรถเกียรติยศอันสูงสุดนี่แหละรถที่ให้ไปนี่ไม่ใช่รถกระบะ เลือไม่ใช่รถสองแถวไม่ใช่รถสิบลอ้อไม่ใช่รถเก๋งเป็นราชรถรถที่ประดับปรดาสวยสดง,งามมีทองอารามมีเพชรประดับเป็นรถเกติยศใหญ่ให้ไปเรียกบอกให้รีบบไปนะอยาช้านะ่ะแต่แกคืนช้าฉันตายแน่ถ้าแกไม่อยากให้ฉันตายแกรีไปเร็วๆ อรรมาสี่คนก็ตกใจว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยไม่เห็นมีโรคภัยใครเจ็บที่อยู่ก็จะมาตายเฉยๆแต่ขั้นจะตัดขันก็ไปถามทนทนถาม,ถ,าม,ถ,ามถึงข้อความชัดเห็นพระมหากษัตว์หน้านิว่วขี้ก็หมดเร่งรักจะอยู่กันได้ก็ต้องวิ่งไปต้องไปกันพระมาสีนายเนี่ยมาได้รับพระพระบรมราชงองการดังนั้น เรืองีพากันค้นหามโหสถในที่ต่างๆความจริงค้นหามโหสถน่ากุญคนยากแต่ว่าเขารู้จักกับคนยามยากนักอำมาตย์คนหนึ่งไปทางด้านทางทิศทักษิณไปพอเหมาะพอดีเพราะว่านักปราชญ์คนนี้กำลังไปเป็นนายเช่งมอญนั่น พบโอโหสดที่บ้านทักษิณนะเรียกว่าบ้านทักษินนะยาวมาจะคามหมายควายทักษินนะหรือทักษินทักษินที้เบื้องขวาทางทิศใต้นันเองไมยควาหันห,หน้าไปทางทิศตะวันออกกลางแขนออกอุดดอนอยู่แขนซ้ายทักษินยู่แขนขวาโอโหสดกำลังเดิน กำลังเดินไปขนดินเหนียวมาพ่อจะเสร็จจะมาทำหม้อเห็นตัวเนื้อตัวเลอะเธอะเพื่อนไปในด,ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไหม่เหนียวมั่งนั่งบนต่างปั้นดินเหนียวทำเป็นปั้นปั้นแล้วก็บริโภคข้าวไม่มีกลับกินข้าวจริงๆข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าม่าข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์มีข้าวแท้ๆไม่มีกลับ กินกันแบบสบายๆเราจะกินทั้อย่างกินเพื่อส่งความเป็นอยู่ลูกหลานที่รักจะไม่จู้จี้เรื่องกับข้าวอยากไปกินข้าวนอกบานเสียข้าวริการพิเศษราคาก็แพงไอ้ดีก็ไม่วิเศษวิโสอะไรไม่ก็มีรถตามน้องกันเรากินข้าวที่บ้านของเราเนี่ยดีที่สุด ชอบเปรี้ยวก็กินสม้มชอบเค็มก็กินเกลือหรือกินน้ำปลาชอบหวานน้ำตาลใส่มันก็ไอแขกคันไม่ไปต้องไปดูเขาร้องรำทำเพลงมีดนตรีกว่าจะกินข้าวได้แต่ทีขับรถออกไปน,นอกบ้านไอเงินค่าน้นนานำมันค่าสึกหลงเครื่องยนต์มันก็มากกว่าราคาข้าวแล่แถมไปกินข้าวราคาแพงโดยใช่เหตุอย่างนี้เขาเรียกคนระมาด ไม่รู้จักค่าของเงินเกินก็จะหามันได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะมันหายากแต่เงินเดือนเงินดาวเงินเดือน,เ,อนเงินบริการที่ได้มามากๆไม่รู้จักพอก็เพราะว่าวไม่รู้จักในการใช้ใจ่ายข้าวที่บ้านกินเข้าไปเวลาหนึ่งไม่เกินสิบบาทไปกินข้าวตามสถานบริการเวลาหนึ่งก็เกินสองพันสองพันี่ทั้งหมื่น นี่ถ้ากินข้าวที่บ้านเองเงินที่ได้มาเป็นเดือนละพันสองพันมันก็เหลือใช้เหลือสอยที่ว่าไม่พอกินไม่พอใช้ก็เพราะไม่รู้จักกินไม่รู้จักใช้นั่นเองเป็นนั้นว่าโมโหสดกินข้าวไม่มีกลับนะเนห็นไหมเขากินได้ถ้าทำงานในบ้านช่างหมอททำแบบสบายๆใจสบายใจเป็นสุข คนมีปัญญาเนี่ยเขาไม่มีทุกข์หรอกเขาถือว่ากินเพื่ออยู่มองวสถเทนนิยาม,มาเขารู้ว่าจะมาหาตนจึงได้ดมดีว่าเอ๊ะลายเนียโพนี้นี่นมันจะมาดีหรือมา้ายกันแน่นะนึกในใจว่าเอ๊ะเจ้าผู้อมมตที่มาหาเราจะมาดีหรือมาลาย เอาจะมาร้ายหรือมาดีม,มาเจอะหน้าเขาแล้วมันต้องสู้กันเท่าเขามาร้ายเราตั้งใจจะพูดดีเราจะทำดีแต่ดีไม่ได้เราก็จะร้ายตอบมันดีไม่ไหวแล้วต้องร้ายถ้าร้ายก็ต้องร้ายกันที่สุดปรับเดียวให้ถึงก็สิ้นลมปราณไปเลยข้านยหมายข้ามาถึงตัวผมท่านมโหสถแล้ว ที่นี่ถามว่าท่านโมโหสดแล้วนะพอเข้ามาถึงท่านโมโหสดจึงเหลียวไปแล้วก็ยิ้มมานิดหนึ่งแสดงว่าจำกันได้จื่นถามว่านี่ท่านอมาท์อมาท์นี่หมายตำแหน่งใหญ่ท่านมาทท่านจะมาจับเราหรือว่าจะมารับเราขอาถามจริง ที่มากันนี่มากันหลายคนจะมารับหรือจะมาจับเอาราชรถมาทําไมมันดามาท่านหลายแล้นนั้นก็เรียนว่าพวกเรานลท่านท่านมหาบัณฑิตไอการที่มาเนี่ยไม่ได้มาจับพระพระราชามีพระพระบรมราชาองค์การให้มารับคือเชิญ่านกลับเข้าสู่พระราชนิเวศ เพาเวลานี้กําลังคิดถึงมากนั่งบนนี่ได้ไม่ได้มาคนเดียวแนละ้ไม่ได้มาสายเดียวนะไปได้วยกันสี่สายเนะี่ยใช้เอาแบบเอาไปนาวตายหน้านิวคิ้วข็หมดถึงกับตรงทรงตัดว่าถ้าพบแกไม่สามารถจะพบมโหสถได้ไม่สามารถจะนํามาได้ห้ามกลับเข้ามาในเมืองนี่ถ้ามโหสถต้องไปกระฉันนะถ้าไม่ไปน่ากลัว ฉันอย่างเร็วที่สุดก็ต้องถูกในประเทศหรือไม่ฉะนั้นวันนี้หัวขาดจงข้างหนึ่งไม่ใช่พระราชาขาดหัวฉันนะขาดหรือไม่จะขาดสองข้างแต่ขาดสองข้างขาดหัวฉันด้วยหัวพระราชาด้วยเนี่ยฉันบอกหัวขาดข้างหนึ่งก็คือหัวฉันนะไม่ใช่หัวพระราชาแล้วหัวสุดท้าย ก็รู well> well> ้สึกสลดใจว่าเวลานี้พระราชาคงมีความเข้าใจแต่ที่สลดใจก็รู้ว่าเจ้าอมัดเจ้าเท่าสารพัดพิษสีคนมันเจ้าเจ้าเล่ทำให้ราพระราชาไม่สบายใจก็หสดแต่ว่าก่อนที่จะปรับไปก็ถามก่อนว่าพระองค์มีพระบรมราชองค์การให้กลับให้กลับไปทำไม เอาเราเข้าตารางหรือว่าเจ้าเราเขาไปฆ่าเาอมาจีนี่ตอบว่าท่านมันดิเมื่อเข้าตารางก็ไม่เข้านะ่ะฆ่าก็ไม่ฆ่าเข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังตามที่มีพระบรมราชโองการใช้เข้าพเจ้ามาเชิญคื่อการที่มาเชิญครั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนมันหนึ่งเทวาดาบูสิงอยู่ในสเวสวกชาติ ได้ถามปัญหาพระราชาสี่ข้อพระราชาไม่สามารถแก้ได้ก็ผัดให้่ไปถามามณฑิทางสีในวันลงขึ้นมณฑิท์เตหลายเาหล่านั้นก็แก้ไม่ได้จึงเดีทรงพระกุณาโปรดเกลา้าให้ข้าพเจ้าไปเชิญท่้นกลับไปเพราะเหตุนี้และขอให้กลับไปดเร็วด้วยนะเวลานี้ไม่ไหวแล้ว ตูดร้อนเป็นไฟนั่งไม่ลงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเจอหน้าใครก็หน่าหนิวคิ้วขมวดไม้ฟ้าโรงกุ้มมาไทยมากโอ้โหสดได้ฟังแล้วก็รู้สึกยิ้มในใจดีใจที่ได้กลับบ้านเดิมแล้วก็ต้องการจะพบนางอมอขบไปโตผัวหนุม่มเมียสาวน,านในโหหลานที่รักก็ต้องคิดถึงกัน ทังผัวแก่เมียแก่เขาก็คิดถึงกันคนที่รักกันอยู่เขาก็มีความห่วงใยจึงเข้าวเวลาในช่างหมอจกของบ้านแล้วขึ้นนั่งบนรถท,ทั้งทั้งที่ตัวเปื้อนดินเหนียวก็สู่มนาริเมื่ตอนนี้เหมือนก็นตัวกาตุนรถสวยงามอารามประดับไปได้วยทองคำแกล้วมณน,นี แต่ว่าคนที่นั่งบนรถนี้เปื้อนตัวเปื้อนเปลือกพื้น,น,นด,ดินเหนียวดินเหนียวมั่งไม่เหนียวมั่งนะก็ดูทํางานด้วยดินนี่นะเข้าไปสูป่พรรนคอนบรรดาหมายเข้าไปกราบทูลกับราชามาไปถึงแล้วนะเมื่อเข้าไปถึงในเมืองแล้วหมายก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิทหราชว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าได้พามาโหสถเข้ามาเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าขา พระเจ้าวิเทระสม,มีพระราชบัญชาว่าเจ้าจงไปพามาโหเจ้าไปพบรมโหสดที่ไหนบรรดาหมาที่ไปก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าไปพบโมโหสถกําลังทํหม้อขายเลี้ยงขีดอยู่ที่บ้านในช่างหม้อตําบลทักแก่ทักษิญยววมัชคาามพอข้าพระพุทธเจ้าไปพบ บอกว่าพระองค์รับสั่งให้เข่าเฝ้าทั้งทงนี้ตัวเปื้อนดินเปิดปลาอยู่แบบนั้นเธอก็รีบไม่ยอมอาบน้ำอาบท่าเนื้อเตือเนื้อตัวเปืือนไปได้ดินท่านดินเหนียวและดินไม่เหนียวขึ้นรถมากับข้าพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวไะเจ้าค่ะเพราะว่ามีความห่วงพระองค์มากสแสดงนี้มีความจงรักภักดีอย่างที่สุด จะมีมนุษย์คนใดที่มีความหวังดีกับพระองค์ยิ่งไปกว่าหมโหสถฆ่าพระพุทธเจ้าที่ไม่มีอามาที่เขามาเชิเล่นเหมือนกันหมาลิ้นทองคำนะคนอย่างนี้พูดเป็นเงินเป็นทองดีไม่ดีพระราชาคักแป๊บประ,ะ,ะมาณหมืน่นสองหมืน่นสบายดีกว่ากเดียวสิพระราชาไม่ได้ทรงสันดับแล้วทรงระรบิว่า หากมหโมโหสดจะเป็นศัตรูกับเราเธอก็คงไม่ทําตนเธอก็ต้องทําตนเป็นคนยิ่งใหญ่เห็นไหมก็การไปเรียกมานี่ต้องไม่มาถ้าจะเป็นขบสกันนี่จะเป็นคนใหญ่คนโตรจริงๆมือะไรร,ะราชาสั่งปั๊บรีบมาเลยมันใช้ไม่ได้ให้พระองค์คิดนะ เธอก็ต้องทำตนเป็นคนใหญ่คนโตไปหาสมัครพรรคพวกหวังจะริดรอนอำนาจเราหรือไม่ยังไะยึดอำนาจคงไม่ทำตนที่อย่างเป็นอยู่ในปัจจุบันคือหมายความว่าออกไปจากบ้านแล้วแทนที่จะไปสะสมรวบรวมสมัครพรรคพวกเอามายึดอำนาจกลับไปเป็นลูกจ้างในทางมอญชนนั้น เราเชื่อนแน่นแล้วว่าโมโหสถไม่ได้เป็นศัตรูกับเราข้าทรงลำดีดังนั้นแล้วจียงเล่ยส่งรับสั่งกรืมัดคนนั้นว่าเจ้าจงกลับไปบอกโมโหสถบวดข้อเราให้กลับไปบ้านให้ก่็ไปอาบน้ำมาใ่ดีกิจระที่พ่อต้องการจะทราบานี้ยังพอมีเวลา คอยพะะ่อโมโหสดไปอาบน้ำอาบท่าแต่งกายตามศักดิ์ศรีที่เรามอบให้เสร็จแล้วจึงมาหาเราแต่ก็อย่าลืมเตือนนะกลัม,มาหาเร็วๆหน่อยนะดีไมด่ดีมีเมียสาวแล้วก็สวยจะไปโจจีจูจีก็นานเกินไปมันจะไม่ทันใจฉันแต่ว่าฉันให้โอกาสให้ลูกชายของฉันไปอาบน้ำเสียก่อนแต่งตัวให้สวย ไอ้ข่อนยศถาบรรดาสักดิ์ขึ้นมาดับมีเทไรวันนี้ว่ามาให้เต็มที่เพราะไม่เห็นลูกมโหสถมาหลายวันคิดถึงเต็มทีความจริงพระราชาทานก็ไม่เลวแน่เหมือนกันคาว่าโชคดีเศรษฐีเจตโตผู้โชวแย่เหมือนกันเมื่อมาได้รับพระราชบัญชาอย่างนั้นแล้วจึงกลับไปบอกมโหสถตามที่ทรงสั่งมา เมื่อมโหสถกลับไปบ้านไปพบนางม,มอญกำลังคอยต้อนรับอยู่ก็ได้นางจึงได้เล่าความเป็นไปของตนให้นางข้อตนอ๋อไม่ใช่โมโหสถเห็นนะโมโหสถก็เล่าความที่ตัวเองนะไปเป็นลูกจา้างคนนายช่างหมอญลอกกันเลอะเทอะเล่าให้ฟังทุกประการแล้วก็ขอตัวไปอาบน้ำ แต่งกายประดับเครื่องยศเต็มที่ตามตำแหน่งเขาตนเสร็จแล้วก็รีบจระโดเมาเฝ้าพระราชาแต่ว้ยเบิงคมนะักินนั่งอยู่นัที่ควรส่วนข้างหนึ่งฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชมีนินสรงจัดไปสันถายกับมโหสถพอสมควรและจึงตรัสเพื่อจะทดลองมโหสถ นะมีอีกนะมีใจดีแล้วเทวดาษเขามก็มโหสดแก้ปัญหาได้ก็รูม้มโหสดมาคิดเออหมดเรื่องแล้ทีกูไม่ตายใเคราวนี้แค่จะงมีแรงมีปัญญาต่อสู้อยากจะลองใจโมโหสดที่นี่กล่าวว่านี่คนบางพวกไม่ทำความชั่ว ก็เพราะเห็นว่าตนเองสมบูรณ์เพราะด้วยอิจริยยศบางพวกไม่ทําความชั่ว,วก,เก็เกรงเกรงว่าตนเองจะถูกเตะเตียนนี่มีปัญหานะตอนนี้มีปัญญาใจดีแล้วนี่ที่ว่าไม่ตายังมีปัญญาเนะนี่ยนีบางพวกพวกเกรงจเจ้านายไม่ทําชั่วาะเกรงเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกเตะเตียนไปด้วย แต่เจ้าเป็นผู้มีความสามารถมีความคิดปลดปรงถ้าเจ้าจะหวังครองราชสมบัติคนได้เหตุใดเจ้าจึงไม่เชียงราชสมบัติของเราแน่ทำไมเอ่เอทไเขาบอกเหตุใดจึงไม่เชียงไม่เชียงราชสมบัติของเราไ,ไม่ทําความเดือดร้อนให้แก่เราไม่ปัญหาย้อนสนิทตีไหม ขอย้อนสักหน่อยนะปัญหานี้น่าฟังท่านถามว่าบางคนบางพวกไม่ทําความชั่วก็เห็นว่าตนเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้ยศได้ศักดิ์บางพวกไม่ทําความชั่ว,วก็เกรงตนเองจะถูกตีจะถูกตีเตียนนะจะไม่ดีนะแล้วก็เพราะเกรงว่าเจ้านายที่ให้ยศตนจะถูกตีเตียนไปด้วย แต่ว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มีความสามารถพิเศษมีความคิดปรอดโตรงถ้าเจ้าหวังจะครองราชสมบัติก็ได้เหตุใดเจ้าจึงไม่คิดกระบ,บทรยศหวังจะเชียงราชสมบัติจากเราทำไมแล้วก็ไม่ทําความเดือดร้อนให้กับเราเจ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดเจ้งได้ทําตนแบบนี้อรบรรดานลูกหลานที่รัก แค่ว่ากันไปมันก็หมดเวลาเสล้วนี้ต้องขาขอลาก่อนถ้าลูกหลานยังไม่ยังไม่เบื่อในการฟังฟังวดหน้าต่อไปสําหรับนี้ขอลาอแล้วขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงม,มีเดบรัดานลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี